สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
เรียนวิทยาลัยครูสกลนครนะครับครบ
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
รอบ 50 ปีนะครับสำหรับรุ่นปกศ
Yo, I got a lot of
นะครับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้นนะครับ หรือปกศเตี้ยนะครับปี 2519 นะครับก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ 10 ของวิทยาลัยครูสกลนคร เมื่อก่อนนะครับวิทยาลัยครูสกลนครนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับบรรยากาศปีนี้นะครับเป็น เราได้ย้อนมาจัดที่จังหวัดสกลนครนะครับทำให้ เพื่อนๆนะครับหลั่งไหลเข้ามา ทำกิจกรรมร่วมกันครั้งนี้นะครับจำนวนมากที่สุดเลยนะครับ359 ชีวิตนะครับที่เข้ามาร่วมงานครั้งนี้นะครับบรรยากาศก็ครึกครื้นครับแต่ละคนก็มี สมรรถนะทางร่างกายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มีทั้งที่กำลังที่แข็งแรงบางท่านก็ร่วงโรยไปตามวัยสังขารนะครับแต่ละคนก็อายุประมาณ อายุก็อยู่ประมาณ50 68นะครับ68 70บางท่านก็70นะครับก็รุ่นเราคราวเดียวกัน บรรยากาศหน้าตาสดชื่นพูดคุยกันทบทวนความหลังครับนี่บรรยากาศที่เกิดขึ้น เมื่อเสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับ มาร์ช วิทยาลัยครูสกลนครดังขึ้นนะครับต่างคนก็ระลึกถึงความหลังพูดคุยกันหลายคนก็จำหน้ากันได้หลายคนก็จำไม่ได้นะ <laughs> ที่บรรยากาศ ตรงนี้นะครับก็ <coughs> น่ารักครับ บางคนนะครับอยากจะมาพบเพื่อนถึงจะถือไม้เท้ามาด้วยก็ถือมา <laughs> นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของความรักและความผูกพันของสถาบัน ที่ผลิตครูโดยเฉพาะเลยนะครับวิทยาลัยครูสกลนครก็มีนักศึกษาที่จะไปเรียนในสมัยก่อนก็มีอยู่ จังหวัดสกลนครจังหวัดเจ้าภาพนะครับจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์เมื่อก่อนก็ส่งไปเรียนที่จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันนี้ก็ไม่แบ่งเขตแล้วครับทุกคนสามารถที่จะไปเลือกสถาบันที่จะเรียนได้ นะอยากจะเรียนที่ไหนก็เรียนได้นะครับในทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาแจกไว้เลย <laughs> กำหนดไว้เลย นะฉะนั้นก็วิทยาลัยครูในสมัยนั้นก็จึงมีจังหวัดสกลนครนครพนม แล้วก็มีมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับเราจึงมีเพื่อนร่วมกันประมาณ4จังหวัดนะครับในสมัยก่อน ทุกวันนี้เราก็ยังระลึกนึกถึงกันอยู่เสมอ ชมบรรยากาศครับบรรยากาศ
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ประทับใจ
ได้ทั้งภาพนิ่งได้ทั้งภาพเคลื่อนไหว
เอารูปหล่อไปรอบ